ตอนนี้ครับเจ้าของเขากับโบยูครับผมกับ พามาตะลุยเลยนะครับ เออเออเออ เออ โอ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยตกคลองตกคลอง นี่แหละเนาะ ครับตอนนี้อ๋อ ผมก็อยู่ที่สวนมีบุญ ผมจะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ได้ไหม โอ้นั่นไงแม่สาวน้อยเออแม่สาวน้อย ขอกินเลยแล้วกันอ่า
Keselaka bate ene kene kemumi ka anak kemudi ke ka au ka de a. Oh no. Sakadikiti buri ya. Oh de bo nenda tu bunyi ya. Oh, nenda budi gila.
สวัสดีครับผมปูมาจ้าครับ มื้อนี้ครับผมเสียผ้า ทุกท่านนะครับไป เลาะแถว ชายแดนนะครับไทยกัมพูชานะครับ ไปอำเภอน้ำเยินครับ เขาว่ามีสวนสวนหนึ่งที่รายการนักนะนะครับอยู่แถวนั้นนะครับชื่อว่าสวนมีบุญนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปบุกสวนมีบุญนะครับ แต่ว่า อยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะครับสวนมีบุญนี่เพราะว่า สวนหาหยังกับโหค้นหาใน Google กันบ่มี สวนมีบุญบ่พอ ในเพจกะบ่มีแผนที่นี่แหละครับสิลองจับจูได้เบิ่งครับ ไปเท่านี้เราต้อง ไปตูดกินให้ได้ครับว่าเราสิได้ตูดกินหลายปานใดครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็คาดว่า ใกล้สิฮอดแล้วนะครับสำหรับสวนมีบุญนะครับนะ แต่ว่าทางเข้ามาก็บรรยากาศด้านรอบนะครับก็มี ป่าไม้ครับแมกไม้ เป็นส่วนใหญ่เขาจะเป็น อยู่บนภูครับทำสวนทำอะไรครับมีสวนยาง ข้าวโพด นี่ข้าวโพดแล้วก็ มีป่ากล้วยมี แก้วมังกร แบบสวนเลยล่ะแบบเอ้ยเป็นตะยูคืออย่างนี้เพราะว่ามัน สว่างเสวยดีนะครับอยู่ทั้งภูพวกเนี้ยไปทั้งคนกัน เป็นภูเขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราสิแนมหา สวนมีบุญนะครับ อ่ะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ สวนมีบุญนะครับ โอ้ย นอนเวียนเป็นตะมวนนะครับ สุดยอดอีหลี กบกฮุงครับ กบกฮุงนี่หลายแห่ง คือสีบ่มืดนะครับสวนนี้ นะครับปลูกหลายอย่างครับในสวน ตอนนี้เจ้าของเขากับโบยูครับผมกับ พามาตะลุยเลยนะครับ ตัวนี้ผักขะแยะครับ ผักขะแยะเอาไว้ใส่ ใส่ก่อยใส่ลาบครับ ว้าว โอ้ยของแท้ของแท้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งในเฮือนเลยครับ เออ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  โอ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยตกคลองตกคลอง นี่แหละ เฮ้ยกำมันสามสั้นทำไง โอ้ย ไปเลยครับเดี๋ยวมาเบิ่งจุดต่อไปครับ เถียงนาครับ ป๊าด สปาเสวยขนาดครับบรรยากาศดีครับ สุดยอดสุดยอดเลย เครื่องครัวเครื่องยังก็มีครับไปกูอยู่เฮือนเหมือนกัน นอนเล่นเลยสบายเลยโอ้ยโต๊ะขี้ตมวังหัน อามเอ้ย ล้างก่อนล้างก่อน เว้นกรรมตามท่านเนี่ยเนาะ รถผมมาจอดเป็นเรียบร้อยครับ สิคนบ่เห็นเจ้าของสวนนี่บ่เห็นแท้ๆเฮาต้องหาเบิ่งก่อนครับว่า หน่วยใดนะครับพอใด คือบ่มีนะโอ้ยสวนยังสิบ่มีหน่วย นั่นเด้หน่วยหนึ่ง แหม ได้โอกาสเลย ลัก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  เอ๊ะโอ้ย แล้วมีน้ำเด้อนี่ เรียบร้อย สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเรามาตามหาหน่วยต่อไปครับ ตามหาหน่วยต่อไป อ่า ใส่ละหน่วย บรรยากาศดีครับอยู่แถวนี้แบบสุดยอดครับ เป็นสวนที่ พักผ่อนหย่อนใจได้ได้ดีเลยโอเคเลยล่ะครับ เอ้ผมเห็นอยู่นี่หน่วยหนึ่งนะ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ อ๋อ เจ้าจอด โอ้โอ้ no โอ้ no ครับตอนนี้อ๋อ ผมก็อยู่ที่สวนมีบุญ ผมจะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ได้ไหม โอ้นั่นไงแม่สาวน้อยเออแม่สาวน้อย ขอกินเลยแล้วกันอ่า เผาลักเผาลัก เอาสั่นก็สีหู อย่าบอกอย่าบอกไผเลยครับ อย่าบอกอย่าบอกเจ้าของเราเด้อ ปอมมาลักแล้ว มีหอมต้นทุเรียนมาแต่ว่า ทุเรียนนี่บ่ทันเกิด บ่ทันมีหน่วยครับทุเรียน ไปต่อแล้ว โอ้ยเหยียบผักเข้าบัดโอ้ยตายตายตาย เหยียบผักเขาเนี่ย โอ้ย บรรยากาศดีเจ้าของมาอยู่นี่ โอเคเลยนี่รักรักเด็กสบายเลย ตามหาหน่วยต่อไปครับเฮา โอ้ยคือบ่มีปะ แม่นเบิดแล้วบ่ ไอ้ ทางไหนวะ นี่ครับสภาพสวน ก็ถือว่าโอเคครับมีระบบนงระบบน้ำ ครับ โอ้ สาวน้อย นั่นไงโอ้ เราต้องหาแบบสดๆจากต้นนะครับ สดๆจากต้น สกินสดๆจากต้น โอ้เราต้องย่องๆแล้ว เราได้ยินเสียงรถอีแต๊กมานะครับ โอ้โน สาวน้อย ย่อย่อ พาด สงสัยสิเบิดแล้วนะครับเพราะว่า ผมหาบ่เห็นนะครับ โอเคโอเค โอเค สงสัยสิเบิดแล้วครับ โอเค ยังไปปอกกิน ข้างในเลย โอ้ยยังเหยียบผักยังเหยียบผัก โอ้ยยังเหยียบผัก no ตอนนี้ เฮาก็ขึ้นมา อยู่เทิงเถียงเรียบร้อยนะครับ โอ้ กูนี่สัญชาตญาณโจรอีดีวะ นี่คือ บนเถียงนะครับ ปาด เนี่ยกินก็มีวะ ไปละซื้อมาไว้ โอ้ยเขาเต็มกอง ตายตายตายเขาเต็มกองเลยวันนี้ ตำสมมีตำสมมี มาเด้อกินข้าว
ลืมตำบักหุ่งไว้นะครับ
แน่ ของไผ ของของไผละนี่
โอ้ย
เจ้าของสวนเพิ่นไปไสครับตอนนี้
เจ้าของสวนเพิ่น ไปเลาะแถวนี้แหละครับ พอดีธุระเพิ่นหลาย
โอ้ บ่บ่เป็นเจ้าของสวนบ่ครับ
ผมเป็นลูกชายเพิ่นครับ
แน่โอ้ยตายแล้วตายแล้วดิโอ้ย
ไม่
อยู่จังไดเนาะ โอ้ยแต่
ยังคือว่าจังซั่น
โอ้บ่มีหยังครับบ่มีมีหยังครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังผิดเป็นบ่
มา บ่มี <laughs> บ่มีครับ
ว่าได้ผมฮู้ได้
ผม ผมมาเบิ่งซื่อๆครับ
คือนี่มีปืนได้ผมบ่อยากเว้า
แน่ก็บอกไปเรื่อยๆแต่วันนี้ โอ้ยเนาะ
สรุปว่าบ่มีหยัง
บ่บ่มีครับมาเบิ่งสวนซื่อๆครับ
โอ้ยให้กินข้าวเด้อครับเด้อ
ครับครับครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเจ้าของสวนเพิ่นมาแล้วครับก็ ฝากมากคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปให้เบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ